มาตอบคำถามนะคำถามหลังไมค์เยอะมากๆครับ อยากไปทำงานที่สวีเดนทำยังไง วันนี้ครับผมครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับวันนี้ข้ออนุญาตพูดกลางนะครับมาตอบคำถามนะคำถามหลังไมค์เยอะมากๆครับวันนี้คำถามเยอะมากมาทุกวันยิ่งวันนี้ได้ออกข่าวด้วยก็มากันเยอะมากคำถามคืออยากไปทำงานสวีเดนติดต่อทางไหนได้บ้างแนะนำหน่อยครับ เยอะมากนะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผมอยากไปทำงานที่สวีเดนทำยังไงพี่บ่าวครับอยากไปทำงานทำยังไงช่วยผมทีเยอะมากพี่บ่าวเอออยากไปสวีเดนหนูอยากไปสวีเดนทำยังไงติดต่อทางไหนได้บ้างคะเยอะมากเยอะมากนะครับโอเคนะครับอ่าผมขอแนะนำถึงผมก่อนนะครับผมมาสวีเดนได้ยังไงผมมาสวีเดนในนามแฟนนะครับผมผมได้แฟนต่างชาติอ่าก็เขาการันตีให้ผมอันแรกก็มาก่อนสามเดือนแล้วก็กลับไปต่อวีซ่าเป็นสองปีก็ผมก็ได้มาอยู่ที่สวีเดนทีนี้ก็ศึกษาภาษาสวีเดนพอจบการศึกษาก็ทำงานแต่เมื่อก่อนทำงานนอกด้วยครับตักหิมะบ้างอะไรบ้างนะครับผมอ่าแล้วก็ทำงานบริษัทบริษัทที่ผมทำงานคือบริษัทโรงงานเหล็กนะครับผมตามคลิปนี้เลยนะครับโรงงานเหล็กนะแล้วก็ผมมีใบอนุญาตเช่นเราต้องมีใบขับขี่รถยกหรือว่าภาษาสวีเดนรถทรุกนะครับที่นี่มันจะนึกจะทำก็ไม่ได้นะครับเราต้องมีใบอนุญาตนะครับแล้วก็ใบอนุญาตของการตัดต้นไม้ผมก็มีใบอนุญาตตามนี้เลยนะครับมีใบอนุญาตเหมือนถูกต้อง นึกจะทำมันไม่ได้ครับที่นี่เหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าที่นี่มันต่างประเทศกฎหมายเขาไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับแล้วก็อยากจะมาสวีเดนทำยังไงนะครับผมจะบอกให้ว่า มาทำงานทำยังไงก็เข้าไปศึกษา ข้อมูลทางเพจนี้เลยนะครับผมฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมการจัดหางาน เพจนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะพาคนคนไทยมาทำงานสวีเดนนะครับมาแบบถูกต้องตามกฎหมายวีซ่าทำงานเช่นมาเก็บผลไม้ มาตัดไม้มาปลูกต้นสนอะไรต่างๆนานาในประเทศสวีเดน เพจนี้นะครับผม แน่นอนครับถ้าไปเพจอื่นอันนี้ผมไม่ทราบนะครับมาแบบถูกต้องนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะมาเองแนะนำให้หาแฟน นะครับให้หาแฟนฝรั่งอยู่ที่ประเทศสวีเดนเพราะว่าเขาการันตีให้เราได้ แต่ถ้าคุณมาสามเดือนมากับญาติพี่น้องหรือว่ามาเที่ยวเอง อันนี้ไม่แนะนำให้ทำงานนะครับผม ผิดกฎหมายสวีเดนสวีเดนนะครับมาเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวนะครับไม่ได้ทำงานไม่ได้เอฟก็ไม่ได้นะครับ ถ้าโดนจับก็ถูกส่งกลับเมืองไทยนะครับผมอันนี้ไม่แนะนำเลยครับอ่าแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับของสถานทูตที่กรุงเทพมหานคร ว่า ติดต่อ ยังไงนะครับเพจนี้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับจดเลยครับจดเลยครับ ศูนย์ สอง สอง หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นี่เป็นเบอร์ของสถานทูตที่กรุงเทพมหานครนะครับ เข้าไปสอบถามได้ว่าขอวีซ่ายังไงเป็นยังไงก็ไปศึกษาได้ได้นะครับ บางคนเขาไม่รู้ก็มาถามผมเยอะมากทำยังไงยังไงยังไงนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิป ให้ดีกว่าได้ดูกันทั่วหน้าทั่วถึงกันนะครับผมเอ่อการศึกษาเอ่อมาอยู่สวีเดนถ้ามาทำงานก็ต้อง เอ่อใช้ภาษาสวีเดนนะครับผมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่ยากถ้ามันง่ายก็มากันหมดแล้วนะครับ แต่เรามาเรียนรู้มันได้การเรียนรู้ เราเรียนรู้มันได้ครับผมจบป หก นะครับผมผมยังเรียนรู้ได้ศึกษามันได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับไปศึกษากันได้นะครับในข้อมูลที่ผมให้ไว้นะครับผม อ่าเอาละครับวันนี้ผมก็ให้ข้อมูลพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับผมสามารถไปสอบถามกันได้ไปหาศึกษามันได้นะครับทางที่ผมให้ทางเพจหรือว่ากรมจัดหางานหรือว่าสถานทูตก็ไปศึกษาสอบถามกันได้นะครับผม คิดให้ดีนะครับก่อนจะมาสอบ สอบถามให้ดีนะครับให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะครับผมยังไงก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดนนะครับวันนี้ก็มาตอบ กันแล้วนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม